บักพลไม่ยอมกินน้ำสาบานและมีการปักธูปกลับหัวแต่สุดท้ายบักพลก็ไปเปิดรับบริจาคและเอาหน้าหมอปลาและหน้าใครหลายคนไปติดด้วยฝากถึงบักพลออกรายการทีวีกันทักรายการไหมผลกระแสหนุ่มกรรชัยก็ได้ อันนี้ฝากถึงบักพลกกอกนะวันนี้บักพลไปออกรายการหนึ่งบักพลบอกว่าที่หมอปลาออกมาจากบักพลเพราะผลประโยชน์ไม่ลงตัวบักพลผลประโยชน์อะไรบักพลลองยกตัวอย่างมาสักข้อดิผลประโยชน์ที่บักพลพูดอ่ะมันคืออะไรบักพลให้ผลประโยชน์อะไรกับหมอปลาหาบักพลลองยกตัวอย่างมาสักข้อดิอะไรที่หมอปลาได้ผลประโยชน์จากบักพลวันที่หมอปลาเข้าไปเนี่ยบักพลนอนอยู่ในเปลไม่มีข่าวบักพลและพอบักพลเริ่มมีชื่อเสียงหมอปลาก็บอกบักพลว่าบักพลอย่าเปิดรับบริจาคแต่บักพลก็เอาชื่อหมอปลาและเอาชื่อหลายคนไปเปิดบัญชีรับบริจาคอ้างว่าอะไรไม่รู้จนหมอปลารู้ก็โวยวายว่าทำไมทำแบบนี้ผลประโยชน์ตรงไหนบักพลบักพลฟังนะบักพลที่บักพลบอกว่าหมอปลาออกจากบักพลเนี่ยเพราะผลประโยชน์มันไม่ลงตัวบักพลไหนบักพลลงยกตัวอย่างมาสักข้อนี้อะไรที่ผลประโยชน์ไม่ลงตัวบักพลมีอะไรที่หมอปลาไปหาผลประโยชน์กับบักพลฮะบักพลลองนึกที่บักพลบักพลลองนึกถึงวันที่หมอปลาไปเจอบักพลนอนอยู่ในเปลและดูสภาพบักพลดิมันเป็นยังไงไหนคืองงมากบักพลบอกว่าเนี่ยเพราะผลประโยชน์ไม่ลงตัวอันนี้ฝากถึงบักพลกับบักแตนเลยนะลองยกตัวอย่างผลประโยชน์ดิว่ามันไม่ลงตัวอย่างไรบักพลจำได้ไหมตอนที่บักพล หมอปลาเข้าไปช่วงแรกก็จะบอกบักพลว่าบักพลบักแตนอย่าเปิดรับบริจาคอย่าลืมตัวอันนี้คือสิ่งที่หมอปลาพูดกับบักพลแต่สุดท้ายบักพลก็ไปเปิดรับบริจาคและเอาหน้าหมอปลาและหน้าใครหลายคนไปติดด้วยจนหมอปลาเห็นก็เลยโทรถามถึงมีการปิดบัญชีรับบริจาคจริงไหมบักพลพ่อหมอปลาแต่ย้ำตลอดว่าอย่าเปิดรับบริจาคอย่าลืมตัวนี่คือสิ่งที่สอนอยู่ดีๆบักพลบอกว่าเป็นเพราะผลประโยชน์เพราะพิธีกรบอกว่าไปชนอะไรต่อหรือเปล่าบักพลย่อมรู้แก่ตัวตั้งแต่วันที่บักพลนะปักธูปกลับหัวมันคืออะไรบักพลวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นบักพลไม่ยอมกินน้ำสาบานและมีการปักธูปกลับหัวบักพลต้องรู้ว่าบักพลทำอะไรหาบักพลและวันที่บักพลน่ะเรานัดกันเรื่องอะไรอ่ะก็ตอนนั้นมีการบอกว่าถ้าใครมีหลักฐานหรือเห็นอะไรในการนำไปจับคนที่ทำน้องชมพู่เรามีเงินรางวัลให้1 ล้านบาทบักพลจำอันนี้ได้ไหมแล้วผมนัดใครไม่ให้เจอบักพลวันนั้นนะแล้วบักพลไม่มาบักพลย่อมรู้และเรื่องผลประโยชน์ที่บักพลพูดอ่ะมันคืออะไรบักพลลองพูดมาสักข้อนี้ผมบอกนะครับว่าผมไปบ้านกกอกน้ำสักแก้วบักพลก็ไม่เคยซื้อกิน ไม่เคยซื้อเลี้ยงใครเลยบักพลมาบ้านหมอปลาทุกรอบเงินสักบาทบักพลไม่เคยเสียให้ทุกอย่างจะกินพักโรงแรมพักรีสอร์ทเที่ยวทะเลเงินหมอปลาทั้งนั้นครับและก็ไม่ได้เงินจากบักพลเลย แล้วก็มีการหางานให้บักพลด้วยบักพลรู้อยู่แก่ใจเขาจะไม่บักพลแล้วผลประโยชน์ตรงไหนหาบักพลผมบอกนะว่าผมไปหาบักพลนั่นน่ะวันนั้นน่ะบักพลไม่มีอะไรเลยมีแต่ว่ามีข่าวมาบอกว่าจะมีหมายจับบักพลและสภาพบักพลวันนั้นน่ะจะหาผลประโยชน์ตรงไหนวันแรกเข้าไปยูทูบเบอร์ข้างกายบักพลก็ไม่มีมาสักตัวก็ไม่มีใครเอาบักพลก็อยู่แก่ใจ ว่าวันนี้บักพลทำอะไรลงไปแม้กระทั่งเอาง่ายๆเลยตอนที่บักพลมีปัญหากับคนดังคนหนึ่งผมก็ให้แฟนผมเนี่ยพาไปหาทนายตั้มทนายตั้มเรียกค่าว่าฟาร์มแค่ 5,000 บักพลยังไม่ออกเมียผมก็ต้องออกให้บักพลและรู้ทีหลังว่าบักพลไม่ให้เขาและให้เขาทีหลัง 5,000 นั่นน่ะไอ้นี่เป็นผลประโยชน์ยังไงบักพลแล้วครั้งแรกอ่ะบักพลโทรมาบอกว่าไม่มีเงินส่งรถเพราะมีข่าวออกว่าบักพลไม่ทำงานคนที่โอนเงินครั้งแรกคือใครเมียผมก็โอนให้ไปเพื่อไปจ่ายค่างวดรถเพราะบักพลไม่ทำอะไรช่วงนั้นน่ะแล้วผลประโยชน์อะไรบักพลไหนลองยกมาดิบักพลบักพลชอบสาบานไม่ใช่เหรอวันนี้บักพลมากรุงเทพอย่าเพิ่งกลับพรุ่งนี้ไปสาบานที่วัดพระแก้วไหมบักพลหรือศาลหลักเมืองเพราะบักพลน่ะเชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่เหรอเอาก็ไม่บักพลเอาที่ศาลหลักเมืองที่กรุงเทพกับวัดพระแก้วอะสาบานไหมว่าสิ่งที่บักพลพูดในรายการวันนี้มันคือเรื่องจริงหรือเรื่องโกหกให้ชิบหายไปเลยบักพลเอาไหมอะคือผมบอกเลยว่าแม้กระทั่งนะ FC หรือทุกคนที่เขาของให้บักพลน่ะจำปลาหมึกแห้งได้ไหมเขาซื้อมาให้เยอะมากแทนที่บักพลจะมาเลี้ยงแขกบักพลเอาไปเก็บไว้หลังบ้านอ่ะคือเอาง่ายๆนะครับผมคบกับบักพลเนี่ยน้ำสักแก้วไม่เคยกินของบักพลอาหารสักมื้อบักพลไม่เคยเลี้ยงไม่เคยและไม่เคยให้เขาเลี้ยงด้วยเพราะรู้ว่ายังไงแต่วันนี้บักพลบอกว่าที่หมอปลาออกมาเพราะผลประโยชน์ไม่ลงตัวผลประโยชน์อะไรบักพลขนาดให้ร้องเพลงก็ให้ตังค์นะบักพลไม่มีอะไรที่ไม่ให้ตังค์บักพลนะบักพลเคยให้คนอื่นบ้างไหมอย่าสร้างภาพบักพลลืมแล้วเหรอที่บักพลบอกว่าอะไรจะบวชตลอดชีวิตไอตอนที่ขึ้นเขาบักพลว่าไงอ๋อชมพู่ขึ้นไม่ได้หรอกแต่วันนี้บักพลสู้กันเรื่องอะไรอ่ะอ๋อชมพู่เดินตามหมาไปโทษหมาบักพลบ้าไปแล้วไอ้คำพูดวันนั้นกับวันเนี้ยมันไม่เหมือนกันเลยนะบักพลเนี่ยบักพลอย่าเพิ่งกลับวัดพระแก้วสะดวกไหมสะดวกอ่ะบักพลให้ใครติดต่อมาก็ได้พรุ่งนี้เลยนะคือบักพลมีอะไรให้ไปหาผลประโยชน์อ่ะบักพลคิดว่าบักพลเป็นซุปเปอร์สตาร์เหรอบักพลให้ความสำคัญกับตัวเองผิดเลยนะบักพลแล้วบักพลน่ะที่บักพลน่ะคิดว่า อันตรายและหมอปลาเพราะอะไรบักพลรู้อยู่แก่ใจเพราะหมอปลามีการไปติดตั้งกล้องวงจรปิดแล้วบักพลไปเจอกล่องดำบักพลจำได้หรือยังแล้วกลุ่มของพวกบักพลเชื่อกันว่าเป็นของหมอปลาใช่หรือเปล่าบักพลก็รู้ว่าไม่ใช่ของหมอปลาและถามกลับถ้าบักพลไม่ได้ทำผิดอะต่อให้หมอปลาไปติดกล้องวงจรปิดเป็นร้อยๆตัวบักพลจะกลัวอะไรฮะบักพลคือผมบอกตั้งแต่ทีแรกนะบักพลอย่าเปิดรับบริจาคอย่าลืมตัวบักพลผมย้ำตรงนี้นะบักพลลงมากลางด้วยผลประโยชน์อะไรคนอื่นผมไม่รู้ที่เข้าไปหาบักพลน่ะแต่สำหรับหมอปลาไม่มีมีแต่เสียเงินทุกรอบถามว่าทำไมสภาพวันนั้นกับวันนี้มันตรงข้ามกันครับถ้าใครไปดูวันแรกที่หมอปลาเข้าไปจะเห็นนะมาสักตัวก็ไม่มีใครเอาเข้าใจไหมเอาง่ายๆเลยบักพลมาบ้านหมอปลาช่วงหลังนะยูทูบเบอร์บักพลยังตามมาด้วยลองถามยูทูบเบอร์ของบักพลดิที่ยังอยู่อ่ะแต่คนที่ไม่อยู่ก็มีอย่างช่องรัชนีงานผ้าน่ะตอนนี้ไม่อยู่แล้วลองถามรัชนีงานผ้ามาบ้านหมอปลาบักพลเคยซื้ออะไรกินบ้างอ่ะน้ำสักแก้วไม่เคยซื้อเลี้ยงใครและยูทูบเบอร์ที่มาเนี่ยถามดิผลประโยชน์อะไรบักพลคิดดูใหม่นะไอ้ผลประโยชน์กับใครผมไม่รู้แต่กับหมอปลามีเรามีแต่เสียแต่สิ่งที่บักพลรับไม่ได้คืออะไรหนึ่งไม่เปิดบัญชีรับบริจาคสองบักพลระแวงในการติดตั้งกล้องวงจรปิดสามบักพลบอกว่าบอกทุกคนของกลุ่มเขาเนี่ยว่าหมอปลาทำของใส่มึงคิดได้ไงว่าบักพลสี่หมอปลานัดใครบักพลต้องรู้วันนั้นน่ะเพราะมีการบอกว่าถ้าใครมีหลักฐานให้เอามายืนยันกันและจะพาบักพลไปไหนเพราะวันนั้นเอาทนายเกิดผลไปด้วยแล้วบักพลไม่มาบักพลจำคำนี้ได้ไหมปักทูบกับหัวบักพลรู้อยู่แล้ววันนั้นว่าหมอปลาต้องรู้อะไรกับบักพลต้องรู้อยู่บักพลนะฝากถึงบักพลอย่าเพิ่งรีบกลับให้ใครโทรศัพท์หรือบักพลออกรายการทีวีกันสักรายการไหมกล้าไหมบักพลผลกระแสหนุ่มกรรชัยก็ได้เอาไหมหรือกลัวผลกระแสถกไม่เถียงพี่ทินก็ได้เอาป่ะบักพลอย่าเพิ่งกลับบักพลให้ใครติดต่อมาได้วันไหนเวลาอะไรเอาวัดพระแก้วเลยบักพลสุดยอดบักพลนะบอกก่อนว่าตั้งแต่ช่วยคนมาเนี่ยไม่เคยเจอใครเหมือนบักพลกับบักแตนเอาตรงๆเลยหนักหนัก
ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ ขอ FC ที่รักทุกท่าน ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นพลังแรงใจให้นิดวีแฟมิลี่ได้นำเสนอคลิปดีๆต่อไป และอย่าลืมกดกระดิ่งให้เป็นสีดำไว้ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณ FC ที่รักทุกท่านมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย